Online Station และบีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆครับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการนำเสนอไฮไลท์สุดมันนัดปิดซีซั่นอะไรจะยิงกันขนาดนั้นที่เซนต์แมรี่ อำลาฟีร์มิโน่และลุงเจมส์ในปีที่หงแดงนั้นสร้างคอนเทนต์เน้นจริงๆเลยไอ้ทิศ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Eight ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท beelamsing tv ดอท คอม ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย นำท่านผู้ชมครับมาที่เซนต์แมรี่ครับดูเกมปิดซีซั่นระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนั้นขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะนี้ครับโอ้โหลาพี่เวียทำไมทำอย่างนี้ จ่ายมาเข้าทางปืนของเดียโก้โชต้าครับโอ้ลาเวียเซ็งเลย ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนำก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์รวดเร็วครับแค่สิบนาทีแรกเท่านั้นเอง โอ้ลาเวียแกคงตกใจครับบอลมาไม่ทันระวังครับนี่แหละครับ พอทำชิ่งมาจ่ายมาเซตโชต้าเลยครับ หนึ่งศูนย์ จากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเดินเครื่อง ลุยกันไปครับอเล็กซานเดอร์โนจ่ายทะลุตรงๆมาฟาบินโญให้มาฟีร์มิโน่ดึงดึงหลอกฟีร์มิโน่ซัดลูกนี้เข้าไปซี ซินโย สองศูนย์ ครับนี่คือผู้เล่นคนที่ สี่สิบสาม ในประวัติศาสตร์ของสโมสร ที่ยิงประตูได้ในนัดสุดท้ายที่รับใช้ทีมนะครับ โอ้โหฟีร์มิโน่ ก่อนหน้านี้เนี่ยมี สี่สิบสอง คนนะครับคนล่าสุดคือทาคุมิมินามิโนะนะครับแล้วฟีร์มิโน่ยึกแล้วซัดลูกนี้เข้าไปสมบูรณ์แบบสอพุ่มพันม่วงจริงครับเนี่ยหงายเงิบครับแอลลั่นปัดไปแล้วครับกองหลังของเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ยิงลูกนี้หักคอเข้าสองประตูเลยครับ กลางวัง อี จี จี แล้วดูแซมตันเนี่ยลุยมาได้ประตูตีไข่แตกครับจากเจมส์วอร์ดเพลาส์นาทีที่สิบเก้าจริงๆก็ยิงไม่ได้ห่างตัวของควิวินเคเลเฮอร์นะครับแต่ว่าลูกนี้ตรงตะข่าย ไล่มาแล้วครับ หนึ่งสอง โอ้ทำชิ่งกันมาสวยนะครับเซาแธมป์ตันเนี่ยตกชั้นไปแล้วนะครับเล่นเพื่อแฟนบอล ก็ไม่อยากอายให้มันแพ้อีกครับในช่วง ตกชั้นไปแล้วแต่แท้เอาฟีร์มิโน่ลืมไปหน่อยแหมเพลินที่ซินโย เพลินไปหน่อยเพลินเพลินก็โดนนะครับเนี่ย โอ้โห ไล่มาแล้วครับเป็นสองประตูต่อสองครับ เนี่ย เพลินเผลอไปนิดเดียวครับของลิเวอร์พูล โดนยิงเลย โซลามาน่านะครับตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยยังไม่ยิงมายิงวันนี้แหละครับ ฟีร์มิโน่เผลอไปซีซินโย โดนฉกมาแล้วดูครับวิ่งลูกนี้ทะลุกลางป้องมาเลยครับผ่านเจทิปยิงเข้าไป เท่านั้นยังไม่พอครับเริ่มครึ่งหลังมาแป๊บเดียวแกลุยมาแล้วครับโซลามาน่าลากจี้ขึ้นมาลากทะลุขึ้นมาเลยมาหมดแล้วลูกนี้กระชากปั่นโคลงเสียบเสาไกลเข้าไปสามประตูต่อสองครับแล้วตีลังกาเป็นเกียรติศักดิ์ระวังป่าเสนาเมือง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ลุ่มล่ามเหลือเกินครับเกมนี้ ตามหลังสองประตู กลับมาแซงแล้วครับสามประตูต่อสองโอ้โหดูครับเลี้ยงแหวกขึ้นมา นี่ครับคนเหล็กผ่าไฟแดงเลยครับทะลุขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้เสียบตาข่าย สามสอง ดีอาร์สให้มา บอลอยู่ที่เฮนเดอร์สันและดูครับโอ้โหปลาเดือดมากครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเลอะเทอะจริงๆครับจ่ายลูกนี้เข้าตีนเลยครับซ้ายตุงตาข่ายเข้าไปครับโดยไอ้แขนแข็งแรงครับอาร์มสตรอง โอ้โห ดามอาร์มสตรองซัดลูกนี้เข้าไป สี่สอง เลยครับดูเฮนเดอร์สันจ่ายลูกนี้เบอะบะเหลือเกิน โดนยิงลูกนี้แม่เคเลเฮอร์ก็ เปิดเปิดมุมเยอะเกินไปด้วยครับโดนยิงง่ายเหลือเกินครับ สี่สอง ไปแล้วครับหกสิบห้านาที มึนมากเลย จากนั้นลิเวอร์พูลก็ เขินนะครับโดนบวยซัดไปสี่ลูกนะครับเดินเครื่องลุยขึ้นมา ทำชิงเบิ้ลมาครับอเล็กซานเดอร์โนยัดมาที่เสาไกลจิ้มเข้าไปครับโคดี้กักโป ไล่มาครับสามประตูต่อสี่ครับ นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อพอดีเลย เบิ้ลกันครับแล้วอเล็กซานเดอร์โนให้มาชาร์จเข้าไป และจากนั้นนะครับ นาทีเดียวครับลิเวอร์พูลลุยต่อโมเมดซาลาห์โซโล่ไหลลูกนี้มาให้กับดิโอโก้โชต้าครับโอ้ซัดเข้าไป สี่สี่ ครับ อะไรมันจะขนาดหนาดสำหรับคู่นี้ หมดเวลานะครับลิเวอร์พูลเสมอกับเซาแธมป์ตัน สี่สี่ ลิเวอร์พูลจบอันดับห้านะครับไปเล่นยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าส่วนเซาแธมป์ตัน bye bye ปูนปูนจากศึกพรีเมียร์ลีกที่อยู่ยั้งยืนยงมากว่าสิบปีนะครับไปสู้กันใหม่แล้วเจอกันไอ้ทิศ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี